ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้นไม้จะเริ่มเสียทรงนะครับทำไมเราต้องมาตัดแต่ง อันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ที่ว่าข้างบนเนี่ยจะเริ่มโตเร็ว นะไม้จะพุ่งขึ้นข้างบนพอข้างบน โตเร็วพุ่มแน่น แสงก็ไม่เข้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานีมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ทำไมเราต้องตัดแต่งบอนไซครับ ทำไมเราต้องมาดูแลกัน ในระยะเวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะขามนะครับที่ผมเคยทำเอาไว้ แล้ว ปล่อยไว้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ซึ่งช่วงที่สร้างเนี่ย เป็นไม้ที่เริ่มมี รายละเอียดอยู่นะครับเริ่มสร้างรายละเอียด เริ่มต้องเข้าลวดมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้บางกิ่งที่กิ่งยังไม่ได้ขนาดหรือกิ่งเพิ่งเริ่มแตกช่วงนั้นเรายังไม่ได้เข้าลวดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ทิ้งมาประมาณสองเดือนนะครับแล้วก็ ต้นไม้เริ่มฟูเริ่ม ให้กิ่งมาแล้วก็ไม่เป็นฟอร์มแล้วนะครับเราจำเป็นต้องตัดแต่งและดูแลบอนไซของเรานะครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับ ช่วงที่เราปล่อยไว้นะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้นไม้จะเริ่มเสียทรงนะครับทำไมเราต้องมาตัดแต่งเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเกินฟอร์มไปแล้วกิ่งบางกิ่งอาจจะใหญ่เกินไป ครับแล้วก็มองไม่เห็นรูปร่างของต้นไม้แล้วนะการดูแลบอนไซเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นไม้ที่มีฟอร์มหรือเป็นไม้ที่จบแล้วจำเป็นต้องมีการตัดแต่ง รูปทรงให้กระชับอยู่ตลอดเวลานะครับ เราอาจจะปล่อยไว้บ้างนะครับเดือนถึงสองเดือนให้แตกใบอ่อน ให้มีใบใหม่ขึ้นมาบ้างนะครับแต่ถ้า ต้นไม้เริ่มรกรุงรังนะครับ และมีกิ่งที่เราจำเป็นต้องเข้าลวด ก็ถึงเวลาที่ต้องมาทำนะครับ อย่างต้นตัวอย่างนี้เป็นต้นมะขามนะครับ ที่เคยทำเอาไว้แล้วนะฮะจะเห็นได้ว่า ใบเริ่มแก่ด้วยนะครับ แต่การลิดใบนั้นนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยผมจะลิดใบตอนที่ผม เข้าลวดทั้งต้นนะครับหรือ ต้นไม้จะไปออกโชว์หรือออกประกวดนะครับ ในกรณีที่ ทำบางส่วนเนี่ยผมจะไม่ค่อยริดใบนะครับ จะให้ต้นไม้เขาเติบโตตามปกติของเขา หรือริดใบออกบางส่วนเท่าที่จะให้เห็นโครงสร้างให้ทำง่ายๆนะครับ ไม่ริดใบหมดต้นนะครับเทคนิคการตัดแต่งนะครับ จะใช้ได้กับต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่ทุกไซส์นะครับ หลักการจะคล้ายๆกันนะครับ เบื้องต้นก็คือเราจะเห็นกิ่งของชุดนี้ก่อนนะครับ ชุด แต่ละ ต้นเนี่ยจะมีกิ่งชุดของเขานะครับ อันนี้กิ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ชุดใครชุดมันนะครับ เราตัดแต่งในชุด ข้างล่างก่อนนะครับ การควบคุมทรงนะครับ คือการ ตัด ปลายนี่นะครับ เราจะเรียกกันว่าเล็มหรือซอยนะครับ ให้ไม้อยู่ในทรงก่อนนะครับ แล้วก็ ให้จบเป็นกิ่งๆไปนะครับ ใน ใบที่เราไม่ต้องการแล้วนอกเหนือจากกิ่งชุดพวกนี้เราออกได้เลยนะครับ ที่เราไม่ต้องการเป็นรายละเอียดแล้ว กิ่งที่ทิ่มลงด้านล่างนะครับ กิ่งที่ทิ่มลงด้านล่างแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องการแล้วนะฮะเราก็เอาออกตัดออก หรือถ้าเราจะใช้สร้างรายละเอียดเราอาจจะบิดตามไม้ด้วยการเข้าลวดนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมไม่ต้องการแล้วนะฮะ ส่วนกิ่งนี้ผมยังต้องการให้ใหญ่อีกเล็กน้อยนะฮะผมจะยังไม่ตัด นะฮะเราจะค่อยๆทำไล่จากกิ่งล่างไปนะครับ การทำให้เห็นชั้นของไม้เนี่ยนะครับ ใบไม้กิ่งที่ทิ่มลงแบบนี้นะฮะเอาออกไป นะกิ่งที่ทิ่มลงนี่นะครับ ครับ กิ่งที่อยู่ตรงซอกกิ่งชุดตรงนี้เราไม่ต้องการแล้วนะฮะ เราจะมองเห็นกิ่งอย่างชัดเจนแล้วนะครับ พอเรา ตัดกิ่งที่ทิ่มลงนะฮะแล้วก็ตัดกิ่งที่อยู่ตามซอกตาพวกนี้นะครับ ซอกของกิ่งไม้ที่เราไม่ต้องการแล้วพวกนี้ตัดออกนะครับ เราจะเห็น พอเราเห็นท้องกิ่งมันจะดูไม้โปร่งขึ้นนะครับ กิ่งที่อยู่ใต้ท้องกิ่งนะครับ เอาออก บริเวณนี้อยู่ใต้ท้องกิ่งนะครับ แล้วก็ กิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วรายละเอียดเราสร้างไปแล้วนะครับ กิ่งกิ่งเมนกิ่ง ซับเมนกิ่งย่อยพวกนี้เรามีแล้วนะฮะกิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเอาออกไปเลย เราจะเห็น กิ่งของไม้ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ เพราะการทำต้นไม้นะครับ ถ้าเราเห็นกิ่งที่ชัดเจนเห็นท้องกิ่งนะครับ เมื่อมองมาจาก ด้านหน้าเนี่ยไม้มันจะเป็นชั้นให้เรานะครับ นี้ผมจะเลาะ ใบที่มันทิ่มลงออกให้หมดก่อนนะครับ พอเราตัดใบที่ทิ่มลงนะครับหรือกิ่งที่ทิ่มลงออกไปเนี่ย ใต้ท้องกิ่งจะดูโปร่งขึ้นและจะเห็นชั้นที่ชัดเจน ครับ พอเราตัดกิ่งที่อยู่ด้านใต้หมดแล้วคราวนี้ก็จะมาตัดกิ่งที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับกิ่งที่ ชี้ขึ้นนะครับนี้นี่ ชุดนี้ไม่ต้องการแล้วนะครับนี่คือกิ่งที่ชี้ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ต้องการกิ่งที่มันทิ่มเข้าหาต้นไม้นะครับหาต้นแม่หรือหาเข้าหาต้นเนี่ย กิ่งพวกนี้เราตัดออกนะครับจะทำให้ ต้นไม้กิ่งดูโปร่งทันทีเลยนะครับ นี่นะฮะ กิ่งเขาจะดูโปร่งทันทีนะครับแล้วก็ การ เข้าพุ่มแล้วก็ การตัดนะครับการตัดพื้นฐานเลยเราจะเอียงกรรไกร ประมาณสี่สิบห้าองศาก่อนนะครับตัด ตัดเป็นการซอยไม้ถ้าคุณตัดแบบนี้ไม้จะไม่แหว่งแน่นอนนะครับ พุ่มจะ ไม่หายไม่แหว่งนะครับ อันนี้ใช้ได้กับ ใบทุกชนิดนะครับมะขามเป็นไม้ที่มีใบกว้างนะครับเพราะฉะนั้นใบค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างเก้งก้างนะครับเมื่อเราตัดกระชับไปสักพักหนึ่งนะครับใบเขาจะสั้นลง พุ่มเขาจะ กระชับขึ้นข้อจะถี่ขึ้นนะครับ กิ่งไม้นะครับจะต้องออกมากิ่งเดียวนะฮะ ถ้าเราจะทำบอนไซนะครับแล้วเราค่อยมาหา รายละเอียดหรือกิ่ง ซับเมนกิ่งย่อยอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้ากิ่งที่ออกมาคู่กันแบบนี้เลยจากต้นเลยนะครับออกมาสองกิ่งคู่กันแบบนี้เลยติดกันเลยนะครับ เราควรจะเอาออกนะครับ เลือกเอากิ่งเดียวอันนี้เป็นกิ่งใหม่ที่แตกมานะฮะ ไม้จะต้องมีกิ่งเดียวออกมานะครับ ถ้ามีสองกิ่งสามกิ่งออกมาแบบนี้นะครับอนาคตตรงนี้บริเวณนี้จะบวมนะครับแล้วก็ทำให้กิ่งดูไม่สวยด้วยนะครับกิ่งมันจะดูเบียดกันเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น เลี้ยงออกมากิ่งเดียวนะครับ ตัด ถ้าในกรณีเราเลือกกิ่งในกรณี คัดกิ่งไม้นะครับเราก็เลือกกิ่งที่แข็งแรงที่สุดเอาแค่กิ่งเดียวนะครับพอเราเหลือกิ่งเดียวเนี่ย กิ่งเนี้ยมันก็จะเติบโตได้ดีขึ้นนะครับไม่มี กิ่งอื่นมาแย่งอาหารเขานะครับก็จะทำให้กิ่งเขา โตได้เร็วขึ้นนะครับ เบื้องต้นเราอาจจะมีความรู้สึกเสียดายกิ่งนะครับแต่พอเราตัดไปไม่นานนะครับกิ่งที่เราถูกตัดออกไปแล้วจะเติบโตเร็วนะครับ กิ่งนี้เช่นกันนะครับ อันนี้นะฮะออกมาเป็นสามง่ามนะครับแต่อันนี้ เราเลือกกิ่งกิ่งเมนกิ่งย่อยไปแล้วอันนี้เป็นกิ่งที่แตกใหม่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ ไม้ที่ออกมาจากจุดเดียวกันสาม จุดเดียวกันออกมาสามกิ่งนะครับเลือกใช้แค่สองแค่นั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตตรงนี้บวมนะครับกิ่งนี้บวมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดายครับ ช่วงที่เราตัดใหม่อาจจะดู โปร่งๆไปบ้างนะครับแต่สักพักหนึ่ง นะฮะกิ่งที่เหลืออยู่พวกนี้จะแข็งแรงเติบโตได้เร็วขึ้น นะฮะแล้วก็ ไม่บวมนะครับกิ่งจะไม่บวมไม่เสียนะครับ นี่เช่นกันนะครับบริเวณนี้นะฮะ นี้อยู่บริเวณใต้ท้องกิ่งเอาออก อันนี้เป็นการซอยไม้เบื้องต้นเลยนะครับที่ ไม่ว่ามือใหม่มือเก่ามืออาชีพ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ พอเราได้พื้นฐานที่ดีนะครับพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ย ไม้ในอนาคตเนี่ยมันจะสวยงามนะครับคืออย่างแรกกิ่งไม่บวม อย่างที่สองไม้ดูโปร่งตานะครับเพราะว่าการที่กิ่งทึบเกินไป นะฮะทึบเกินไป จะทำให้ ไม้ที่อยู่ด้านล่างกิ่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ทิ้งกิ่งเพราะว่าแสงอาทิตย์เข้าไม่ถึงนะครับอย่างในกรณีเช่นกิ่งนี้นะครับเรายังไม่ได้ซอยนะฮะแสงมันจะเข้าไม่ถึงบริเวณนี้นะฮะจะทำให้บริเวณนี้ไม้ทิ้งกิ่งได้แต่เมื่อเราซอยให้ไม้โปร่งขึ้น มันจะเห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นแล้วแสงแดดเขาเนี่ยจะส่องเข้าได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะฮะเขาจะ แสง จากด้านบนนะฮะจะมาติดกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กิ่งด้านล่างเนี่ยแสงไม่ถึง ก็จะทำให้ไม้ กิ่งนี้ไม่เจริญเติบโตหรือทิ้งกิ่งได้แต่เมื่อเรา ยกกิ่งขึ้น นะครับอันนี้ นะฮะ เมื่อเราซอยเปิดหน้าเปิดไม้ออกนะฮะจะเห็นตรงนี้ โล่งขึ้นแสงแดดจะเข้าถึงกิ่งนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีไม้ก็จะไม่ทิ้งกิ่งกิ่งที่อยู่ด้านในที่เราจะสร้างรายละเอียดนะฮะก็จะแตก ให้รายละเอียดเราออกมานะครับ เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดนะครับ ถ้าเราไม่ซอยไม้เลยนะครับหรือปล่อยให้มันทึบเกินไปนะครับ ไม้ไม่เป็นชั้น ไม่แยกชั้นออกมาเนี่ย นะฮะอย่างด้านบนนะครับ ไม้ ไม่เป็นชั้นนะครับ เรา จะต้องค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับช่วงใหม่ๆอาจจะดูแปลกตาไปบ้างแต่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ไม้ก็จะ แข็งแรงขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนมากนะครับดูกิ่งนี้นะฮะ กิ่งนี้โดนด้านบนบังนะครับกิ่งด้านบนบัง กิ่งนี้จะไม่เจริญเติบโตเลยนะครับ ที่แก้ไขผมต้องดัดหนีออกมานะฮะเพื่อให้กิ่งนี้ได้รับแสงแดดนะครับแล้วก็ ตัดกิ่งด้านบนให้โปร่งขึ้นนะครับ กิ่งด้านบนใหญ่แล้วนะฮะพร้อมที่จะเบรกนะครับ การทำบอนไซต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นไม้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ วันนี้อาจจะไม่มีกิ่ง อาจจะไม่บังแต่ สักระยะหนึ่ง เขาจะแตกกิ่งใหม่นะครับแล้วก็ ไปบังกิ่งเก่าทำให้กิ่งด้านล่างเนี่ย ไม่โดนแสงแล้วก็ไม่เจริญเติบโตนะครับพอไม่เจริญเติบโตกิ่งนี้ก็อาจจะทิ้งกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ดูแล การตัดแต่งเนี่ยฮะเป็นการเปิด ช่องว่างของต้นไม้นะครับ ให้แสงผ่านเข้าถึงนะครับอันนี้เป็น ใช้ในหลักการของธรรมชาติมาใช้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ความสวยงามความต้องการของเราอย่างเดียว เราต้องดูธรรมชาติของต้นไม้ด้วยว่าต้องการแสงแสงเข้าทางไหน นะฮะอันนี้มันเป็น เป็นสิ่งที่ต้องสังเกตนะครับเพราะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย การสร้างเนี่ยหลักการคล้ายกันนะฮะแต่สิ่งที่ต้นไม้ให้เราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นเนี่ย แตกกิ่งมาดีเจริญเติบโตเร็วนะพอด้านบนเจริญเติบโตเร็ว มาบังกิ่งด้านล่างกิ่งด้านล่างจะไม่ค่อยได้รับแสงนะครับอันนี้อยู่ที่เราสังเกต นะครับเพราะฉะนั้น การสร้างบอนไซเนี่ย หลักการก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าการสังเกตแล้วก็ใช้ความเป็นจริงในธรรมชาติก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะจะสังเกตเห็นว่ากิ่งนี้ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ เพราะโดนชุดนี้บังอยู่นะฮะพอเราเก็บชุดนี้ออกไปนะครับ หรือ เปิด หน้าไม้เปิดช่องว่างมากขึ้น กิ่งเขาก็ บางลงแสงเข้าถึงนะครับ แล้ว ตรงนี้ที่ผมยังไม่ตัดเลยเพราะว่าผมต้องการให้กิ่งด้านในเนี่ย พุ่งออกมานะฮะได้รับแสงชุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ผมจะปล่อยก่อนเพราะกิ่งนี้จะดูไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะเพราะโดนแสงแดดบังไปนะครับ ผมก็จะปล่อยกิ่งนี้ให้พุ่งออกมานะครับ เพื่อ เขาจะได้หากินได้ดีขึ้นนะครับเมื่อกิ่งเขาพุ่งออกมาได้รับแสงแดดดีขึ้นนะครับกิ่งนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ บริเวณ กิ่งนี้ออกมาจุดเดียวสองอันนะครับอันนี้ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเรามาสร้างรายละเอียดตรงตรงนี้ให้อันนึงเป็นกิ่งเมนอีกอันนึงเป็นรายละเอียดกิ่งนี้จะบวมนะครับเพราะมันแตกมาจากจุดเดียวกันนะครับเป็นกิ่งกิ่งเนี้ยแตกมาคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาหารายละเอียดจาก บริเวณอื่นตาอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เลี้ยงไปนานๆไม้จะบวมนะครับ เมื่อกี้ผมตัดทิ้งไปกิ่งแล้วด้วยนะครับ นะฮะ กิ่งมันจะดูเรียวขึ้นนะครับแล้วเรามาหารายละเอียดในอนาคตนะฮะมีตาอยู่นะครับ ตาอยู่ ด้านหน้านะฮะ กิ่งนี้ผมก็ไม่ต้องการใหญ่มากแล้วนะครับ พอเราซอยไปแบบนี้นะฮะ กิ่งด้านล่างเนี่ยจะเริ่มเห็น เห็นมากขึ้น นะครับแสงจะเข้ามากขึ้นนะครับ และกิ่งชุดนี้เขาก็จะพุ่งออกมาแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับที่ว่าข้างบนเนี่ยจะเริ่มโตเร็ว นะไม้จะพุ่งขึ้นข้างบนพอข้างบน โตเร็วพุ่มแน่น แสงก็ไม่เข้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับเป็นไม้หลังกิ่งนะครับกิ่งพุ่งขึ้นมาจากด้านบนนะครับ อันนี้เป็นกิ่งนะครับอันนี้พุ่งขึ้นมา จากหลังกิ่ง นะฮะโดยทั่วไปแล้วผมจะไม่ใช้บางท่านก็อาจจะใช้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองผมจะไม่ใช้นะครับผมตัดออก ครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งแม้ว่าจะอยู่ด้านบนก็จริงนะครับโดน โดนแสงบดบังไปกิ่งนี้ไม่โตเลยนะครับ กิ่งนี้ไม่โตเลย นะครับจะสังเกตว่าไม่โตคือกิ่งเนี่ยจะดูแคะแกนแล้วก็ ไม่แทงใบอ่อนออกมานะฮะเมื่อเรา เปิด ช่องว่างนะฮะให้แสงเข้านะครับ อนาคตกิ่งนี้ก็จะโตเร็วนะครับ ได้รับแสงแล้วทีนี้โดนบังนะฮะโดนข้างบนบังไป ครับ นี้เป็นหลักการทั่วๆไปนะครับที่ใช้ในการทำบอนไซ ทุกชนิดแล้วครับแสงมีความสำคัญมากเป็นการเปิดช่องว่างนะครับ นี้มี มีรังนกแต่ว่า ไปแล้วนะครับนกไปแล้ว นะฮะ ผมก็จะค่อยๆไล่ทำแบบนี้ไปทั้งต้นนะครับไล่ทำไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชุดนะครับ หลังจาก ตัดแต่งไปนะครับ จะดูว่าต้นไม้โปร่งขึ้นนะครับ แสงแดดจะเข้าถึงมากขึ้นนะครับ ส่วนกิ่งบางกิ่งเนี่ย ผมยังจะเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ตัดนะฮะ กิ่งยังใหญ่ไม่พอนะฮะ แล้วก็เข้าลวด ประคองกิ่งเพื่อทำรายละเอียดต่อไปนะครับ ส่วน ต่างๆนะครับ ที่พอเราตัดไปแล้วนะฮะ จะ เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ไม้ก็จะทำง่ายขึ้น โดยที่ผมไม่จำเป็นต้อง ลิดใบออกหมดต้นนะครับ จะเก็บใบไว้บางส่วนนะครับ ใบที่ตัดไป สักพักหนึ่งเขาก็จะแตกใบชุดใหม่ขึ้นมานะครับ ใบชุดใหม่ที่แตกขึ้นมาเขาก็จะ เป็นใบอ่อนที่หากินเก่งกว่าใบเก่านะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บใบเก่าทิ้งอีกทีก็ได้นะครับ การลิดใบต้นไม้บ่อยเกินไปนะครับ บางครั้ง ก็อาจจะทำให้ต้นไม้อ่อนแอได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นไม้ต้องพยายามสมดุลพลังงานของเขาเอาไว้ด้วยนะครับ ลิดใบเท่าที่จำเป็นนะครับ ผมจะไม่ลิดใบทุกครั้งนะครับ ประมาณ ปีหนึ่งอาจจะลิดครั้งเดียวหรือ อย่างมากก็สองครั้งแล้วแต่ชนิดของต้นไม้นะครับ ส่วนถ้าเป็นมั่งคั่งอาจจะลิดใบบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าใบเขาแก่เร็ว ส่วนไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยผมจะเหลือเหลือใบเอาไว้นะครับ โดยที่ ช่วงสร้างเนี่ย ถ้าทำแบบนี้โปร่งนะฮะผมก็จะเข้าลวดได้เห็นรายละเอียดพอสมควรที่จะเข้าลวดได้นะครับ ลวดที่อมเราก็จะแกะคลายลวดออกนะครับ ถ้ากิ่งอยู่ตัวแล้วก็แกะไปเลย ถ้ากิ่งยังไม่อยู่ตัวนะฮะเราก็อาจจะเข้าซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนกิ่งต่างๆที่ผมตัดออกไปพวกนี้นะครับ จะทำให้ดูโปร่งแสงเข้าถึงนะฮะแล้วก็เขาจะแตกรายละเอียดให้เรา กิ่งที่ไม่แข็งแรงเช่นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ในอนาคตต่อไปเนี่ยแสงจะเข้าถึงกิ่งเขาจะพุ่งออกมา เมื่อกิ่งเขาพุ่งออกมานะฮะเราก็จะปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดนะฮะคือปล่อยให้ยาวแบบนี้เลย จนใหญ่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการ เราก็ค่อยมาตัดแล้วก็ เลือกเข้ากิ่งทำรายละเอียดต่อไปนะครับ การทำบอนไซนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มือใหม่มือเก่านะครับ ใช้หลักการประมาณนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยถ้าเรา ให้การดูแลบ่อยหรือทำบ่อยๆเนี่ยไม้จะจบเร็วนะครับ เป็นฟอร์มได้เร็วขึ้นนะฮะอย่างต้นตัวอย่างนะครับ ต้นมะขามนะครับ จากเดิมที่เป็นพุ่มทึบๆนะครับ ก็ทำการเก็บใบออกนะฮะบางส่วน ตัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกนะฮะ ต้นไม้ก็จะโปร่งนะครับ ใบทึบเกินไปนะครับ ก็ใช่ว่าจะทำให้ต้นไม้สวยนะครับ ต้นไม้ควรจะต้องเห็นโครงสร้าง เห็นลำต้นนะครับ โครงสร้างของลำต้น เห็นกิ่งนะครับ เห็นกิ่ง เห็นรายละเอียดของกิ่งนะครับใบเป็นองค์ประกอบนะครับใบเป็นองค์ประกอบสุดท้ายของต้นไม้เลยนะครับแต่ถ้าเราใช้ใบเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของต้นไม้เนี่ยบางทีเราจะบอกว่าไม้ของเราเนี่ยทึบเกินไป นะมองไม่เห็นกิ่งก้านอะไรเลยนะครับเป็นไม้ทรงฝาชีทรงเห็ดทรงร่มนะครับเพราะว่า เราไม่ซอยใบไม่เก็บกิ่งที่ไม่ต้องการออกนะครับ นี้เป็นตัวอย่างนะครับการเก็บกิ่งแล้วก็ซอยพุ่มของต้นไม้นะครับที่จะทำให้ต้นไม้เห็นชั้นชัดเจนนะครับ เห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้น มี ความสมดุลนะครับ ไม้ที่โปร่งตาจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่าได้รับแสงแดดทั่วถึงนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นของการทำ bonsai นะครับการตัดแต่งการดูแล ซึ่งใช้ได้กับไม้ทุกชนิดทุกประเภทครับ ท้ายคลิปครับการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับบางครั้งเราจะใช้คำพูดบ่อยมากเลยว่าทำไมคุณไม่เข้าใจฉันทำไมคุณไม่เข้าใจผมนะครับต่างคนต่างมีเหตุผลต่างคนต่างมีความคิดนะครับ เราบอกว่าเขาไม่เข้าใจเรา แล้วเราล่ะ เข้าใจเขามากน้อยแค่ไหนเราเคย คิดกับเขาอย่างไรเคยให้ความเข้าใจเขาจริงหรือเปล่านะครับต้องถามตัวเราเองด้วยนะครับบางครั้งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ครับเราต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราเปลี่ยนแปลงความคิดของเราหรือมอง เขาในมุมกว้างๆนะครับว่าเหตุใดเขาถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เราเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นไม่ได้ครับเราเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราได้ครับ สวัสดีครับ